อรุณสวัสดิ์นะคะ จังหวัดอุทัยธานี วันนี้นี่เป็นวันที่ 1 2 3 4 แล้วนะคะ ที่มะนาวก้าวเดินได้มาอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี วันนี้เนี่ยบอกตรงๆเลยว่าเหนื่อยจริงแล้วนะคะ หลังจากที่ไปคุยกับชาวอุทัยธานีมาเนี่ยมากกว่า 20-30 ท่านนะคะ แล้วก็ได้พบปะ FC ของมะนาวก้าวเดินที่แบบทั้งบังเอิญทั้งแบบติดตามกันมาแล้วก็ FC ใหม่ๆอีกนะคะ คุณลุงคุณป้าที่มะนาวไปคุยด้วยเนี่ยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทักทายนะคะมะนาวก้าวเดินก็เดินไปไหนนะคะ ก็มีคนมาทักนะคะ ดีใจมากๆเลย ทุกครั้งที่มาที่นี่นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดอุทัยธานีไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ขอชิลๆก่อนนะคะ ครึ่งวันแรกเรายังไม่ไปไหนนะคะ แต่คลิปของมะนาวนี่ ใครดูจบเนี่ยแล้วไม่หลับ ขอบคุณมากๆค่ะ เราไปเที่ยวกันต่อกับมะนาวก้าวเดิน มีโต๊ะแล้วข้างในนั่งได้ มีโจ๊ก โจ๊กบุ๋งบุ๋งเลย
3 4
รอคิวก็จะกินนะคะ เราจะกิน เราได้โต๊ะแล้ว
คือใส่หมูไม่ใส่ไข่
อยู่ติดกับร้าน
จะใส่ไข่ไม่ใส่หมู
ไพรพลันเลยนะคะ ดึงดึงดึง ดึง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 นะคะมะนาวก็เดินผ่านร้านโจ๊กไปเมื่อสักครู่นะคะ คิวนี่ยาวเลยนะคะ นั่งโต๊ะยาวไม่เป็นไร เราก็ไปแล้วก็กลับมารอคิวนะคะ เพราะว่าจะต้องมาชิมไม่ได้นะคะ โจ๊ก เฮียก้าวนะคะตำนานเนี่ยหลายสิบปีมากๆนะคะเกือบ90 ปีเลยนะคะ ก็ใครมาที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะอำเภอเมืองแล้วเนี่ยก็ต้องมากินนะคะ กินมาก ร้อนๆค่ะ ร้อนฉุยๆเลย ก็ต้องใส่พริกป่นด้วยนะคะมะนาวกิน อย่าใส่เยอะเดี๋ยวตายนะคะ เพราะว่าพริกคั่วเองเนี่ย เผ็ดปี๊ดเลยล่ะ ส้ม อันที่แน่ๆไป ข้างๆเลยนะคะ โกปะคะนะคะ น่ารักมากอยู่ข้างๆเลยแล้วก็ใส่ลงไปในโจ๊กเลยแล้วนะคะ ตัวโอ้โหโอ้โห เรียบร้อย นี่คือ โจ๊กที่สไตล์มะนาวก้าวเดินเราเลยนะคะต้องกินแบบนี้นะคะ และที่แน่ๆคนลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ปาท่องโก๋ก็จะเข้าไปในโจ๊กนะคะอร่อยแน่นอน โจ๊กเฮียก้าว บวก ปาท่องโก๋ โกหรือเปล่าคะ ที่อุทัยธานีค่ะ ไปนะคะ เรานัดพี่ยุทธไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะล่องเรือลุ่มแม่น้ำสแกกรัง สวัสดีค่ะ พี่ยุทธหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ นี่นะคะพี่ยุทธเป็นไงคะด้านหลัง อ้าวหันหลังให้กันนะคะ เพราะว่าเราจะคุยกับพี่ยุทธนะคะ เดี๋ยวให้คุณมานัยเนี่ยสัมภาษณ์พี่ยุทธเราเลยนะคะ รับรองข้อมูลเป๊ะนะคะ เราก็นัดพี่ยุทธได้เลยนะคะ ไป ชมบรรยากาศชุมชนชาวแพของอยุธยาลุ่มแม่น้ำสแกกรังนะคะ ทานข้าวเช้ากันนะคะ โกตี๋ข้าวมันไก่อุทัยธานี ใครมาที่นี่ก็ต้อง รับประทานนะอร่อยมาก ด้านหน้านี้ก็ได้นะคะหรือข้างแล้วแต่ ตรงไหน ต้มเยื่อไผ่โอ้โหน่าทานมาก ถึงอากาศร้อนเราก็จะกิน ร้านนี้ต้องทานเลยนะคะ ตีข้าวมันไก่ อร่อยมากขอบอก อุทัยธานี เราก็จัดการเลยนะคะ คนละชุดค่ะ เพื่อเป็นการไม่แย่งกันกินนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ของดีเมืองอุทัยข้าวเหนียวมะม่วง เทพอู๊ดเจ้าเก่านะคะ 0932594650 ใครผ่านมาตรงกิน เฮียตีไม่ใช่เฮียตีโกตีข้าวมันไก่นะคะ ก็จะต้องมาซื้อ กลับไปรับประทานนะคะ ไปเร็วไปเร็วอิ่มแล้ว ไทยพันธุ์ต้นตำรับขนมปังไส้สังขยานะคะ จังหวัดอุทัยธานี มาถึงเนี่ยกรุณานะคะกรุณาโทรจองสั่งล่วงหน้าเลยนะคะ นี่เบอร์โทรเลยนะคะ ขนมปังไส้สังขยาตัวนี้นี่มะนาวชอบมากนะคะ สั่งมาแล้วนี่เป็นพลุงพลังเลยนะ ก็ข้างในจะเป็นสังขยาแบบนี้เลย แล้วก็ขนมปังนุ่มๆนะคะ
8 โมงเช้าอ่ะ
ไป เดี๋ยวเรากลับที่พักได้แล้วนะคะ ได้กลับมาแล้วนะ ขนมปังไส้สังขยาไพพรรณอุทัยธานีนะคะ นี่ต้องโทรก่อนนะคะ จองกันก่อนไม่งั้นอดกินนะคะ ถ้ามาที่ อุทัยธานี 056511660 นะคะ มาชม หน้าตาของ ขนมปังไส้สังขยาอันโด่งดัง มาเป็นแบบนี้เลย โอ้โห ขอบอกเลยว่า ไส้ทะลักเลยนะคะ ข้างในนี่เห็นไหมคะ สังขยานี่โผล่ออกมาเลย นิ่มๆเลยนะคะ นิ่มๆ อร่อยแน่นอน เดี๋ยวมากินกัน สังขยาก็ออกมาแบบนี้เลยนะคะ ข้างในเนี่ยมากันแบบร้อนๆอุ่นๆเลยนะคะ ต้องกินนะคะ ห้ามพลาด ที่ร้านไพพันธ์อุทัยธานีนะคะ นอกจาก ขนมปังไส้ สังขยาทะลุทะลักออกมาขนาดนี้นะคะ มะนาวก็ยังอยากจะกิน แบบ ขนมปังนะคะปอนอย่างนี้ นุ่มๆนะคะ นี่เปิดออกมาชึบ เป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะ กินกับสังขยาไพพรรณเบอร์โทร 056511660 นะคะ แชบก็ให้ แล้วเราก็ จะจิ้ม กินเข้าไปเลยนะคะ น่ากินมาก มีหลายแบบ รีวิวกันเนี่ย เรารีวิวกันอยู่ที่หลังห้องเลยนะคะหลังห้องพักโรงแรม
พิบูลสุข
พิบูลสุขนะคะโหวันนี้ไปตั้งแต่ตี 5กลับมาเนี่ยเที่ยงนะคะ ใช้พลังงานไปเยอะแล้วก็ซื้อขนมกลับมาแยะนะคะ ก็จะไม่ไปไหนแล้วจนกว่าจะเย็นแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อที่ ถนนคนเดินตอกลงยาตอนนี้กินเพิ่มพลังกันก่อน ไพรพรรณ
ของเราจะแป้งบางเหนียว ไส้ทะลัก อันนี้เห็ดหอมและแครอทนะคะ นี่เห็นไหมทะลักห่อไม่มิดเลย ค่ะ ค่ะกุ้ยช่ายหน่อไม้หนึ่ง
หนึ่งแผ่นนี่ก็คือทำได้สองไส้นะคะ
ได้สอง
คุณพี่วัชรีข้าวเกรียบปากหม้อตอกโรงยา
ค่ะ เปิดขายทุกวันนะคะ7 โมงเช้าถึงบ่ายโมงวันธรรมดาค่ะ แต่ถ้าวันเสาร์7 โมงเช้าถึง2 ทุ่มนะคะ
ค่ะ อร่อยมากนะคะมะนาวก้าวเดินนี่ ยกนิ้วโป้งเลย mini heart ด้วยนะคะ บ้านจงรักนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงแรมพิบูลสุขนะคะ โอ้โห คาเฟ่ชิคๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไป ซื้อกาแฟกินกันนะคะ เพียงข้ามถนนมาจากโรงแรมพิบูลสุขนะคะ ที่เราได้พักก็มาถึงนี่เลยนะคะ บ้านจงรักนะคะ เป็นร้านกาแฟอยู่ด้านล่างชั้น2จะเป็นพิพิธภัณฑ์เลยนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยขึ้นไปชม ปกติเปิดวันไหนมั่งคะ
เปิด 5 วันศุกร์วันพุธพฤหัสค่ะพี่
อ๋อ
พิพิธภัณฑ์เปิดเสาร์อาทิตย์ค่ะเดี๋ยวขึ้นไปชมได้
ค่ะ งดงามมากนะคะ
คือจะบอกว่านี่เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นเพราะว่าด้านหลังนี้ยังมีอีกเยอะเลยนะครับสำหรับ โอ้นี่น่าจะเป็นมังกรแน่ๆเลยอ่ะ บ้านจงรักนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นร้านกาแฟให้นั่งกันแบบชิลๆส่วนชั้น 2 เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับสไตล์การตกแต่งร้านจะเป็นแบบย้อนยุค มีการนำของสะสมตั้งแต่บรรพบุรุษรุ่นปู่ย่าตายายทวดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 มารวมไว้ภายในบ้าน ซึ่งในปัจจุบันเจ้าของบ้านก็ยังอยู่อาศัยที่นี่ด้วยนะครับ
อึบไปเลยอึบไปเลยอึบอึบไม่ให้ไปแล้ว